สวัสดีครับ อยู่กับเรานะครับทางช่องนะครับผมปานฝัน Family นะครับผมก็กราบสวัสดีนะครับผมแม่แม่ เอฟ ซี นะครับ อ่าทุกทุกท่านเลยนะครับสวัสดีตอนเช้าๆด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมก็ได้เจอ <coughs> ได้ เจอเด็ก อ้วน ตื่นสาย <coughs> มีเด็กตื่นสายหนึ่งอัตรานะครับผมแม่แม่ เอฟ ซี นะครับตื่นเช้ามานะครับโอ้ย ยังไม่ตื่นนะครับดู <laughs> อ่ะ ยังไม่ตื่นเลยนะครับผมเนี่ย อ้าว <coughs> ตื่นสายหนึ่งอัตราแล้วนะครับผมแม่แม่ เอฟ ซี โอ้ นี่เด็กตื่นสายหนึ่งอัตรา เออ มีเด็กตื่นอัตรามีเด็กตื่นสายหนึ่งอัตรานะครับผมแม่แม่ซี <laughs> โอ้ย มีเด็กตื่นสายหนึ่งอัตรานะครับ <coughs> นี่นะครับ เป็นอ้อย อ่ะที่เราปลูกไว้นะครับผม <laughs> อ่าได้ครึ่งหนึ่งนะครับผมแม่แม่ซีนะครับตอนน้ำท่วมก็ไปหมด อ่าไปครึ่งหนึ่งนะครับก็เหลือครึ่งหนึ่งนะครับฝั่งนู้นเรียบร้อยนะครับไม่เหลือ <laughs> แล้วก็ต้นไม้มาทับใส่ด้วยไม่ไม่เหลือเลยนะครับฝั่งนู้นเหลือแต่ฝั่งนี้นะครับผม เอ็ม เอส ซี นะครับอ้อยของ อ่าครอบครัวเด็กอ้วนนะครับ อันนี้ก็จะนิดหน่อยนะครับนี่ <laughs> เออ วันนี้รู้สึกว่าจะครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกแล้วนะครับน่าจะตกอีกนะครับ โอ้ตื่นแล้ว ตื่นแล้วนะครับผมแม่แม่ซีดู ดู เด็กอ้วนตื่นแล้วเด็กอ้วนตื่นแล้วครับ เด็กอ้วนตื่นแล้ว เดี๋ยวไปทักทายเด็กอ้วนก่อนนะครับผมแม่แม่ซี อ่ะเดี๋ยวเราจะ ไปทักทาย เด็กอ้วนก่อน ไปทักทายก่อน แม่หญิง สวัสดีค่ะดังๆ เอออ่ะ ดูดูเด็กอ้วนก่อนนะครับดูดูมาดูเด็กอ้วนก่อน เด็กอ้วนสวัสดีค่ะยัง สวัสดีตอนเช้า ดังๆ โอ้ไม่มีเสียงเลย ไม่มีเสียงเลยนะครับผมแม่แม่ซี โอ้เด็กอ้วนไม่มีเสียงเลย อ้วน เสียงหน่อยครับ สวัสดีค่ะก่อนครับเสียงก่อน ดังๆอีก เสียงอีก อายกหัวให้พ่อดูก่อน มีไหมมีไหมอายกหัวก่อนยกก่อนยกยกยกใส่หัวก่อนใส่หัวอือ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 โอเค อ่ะ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะครับกดติดตามนะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะได้ดูคลิปของเด็กอ้วนนะครับผม สวัสดีครับ